ค่ะเพื่อนเพื่อนวันนี้ฉันทำกับข้าวนะคะ ฉันทำกับข้าวซื้อกับข้าวมาจ้ะเธอจ๋าเออทำกับข้าวอันนี้คือเครื่องเคียงนะคะ คือใบกรูด ใบแมงลัก ใบ ใบ โหระพาพริกแดงนะคะพริกแดงหยวกจ้า คือจะมาทำอะไรคือกับข้าววันนี้คิดได้คือเอาปลาลังมานะคะทำเมนูปลาลังมันดีอยากกินปลาคือเธอโอไมก้าสูงเลยเธอเอาปลามาเอาขี้ออกแล้วก็หั่นเอา ขี้ออกเสร็จแล้วก็ผ้าพุงนะผ้าพุงเอาขี้ออกก็ส่องที่ขี้ออกแล้ว <laughs> เธอจ๋าปลาสามตัวแล้วก็เทกะทิเข้าไปพอดีฉันจะทำก็ลืมเครื่องแกงนะเธอนะก็คิดเมนูไหมเธอก็คือใส่ขมิ้นเข้าไปคือแกงเหลืองอย่างเดียวนะคะแล้วก็ลืมตะไคร่นะคะฉันลืมตะไคร่ก็เลยคิดเมนูว่าเอาใส่เคยก็ไปแล้วใส่เคยก็ไปแยะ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 ไอ้เคยแตกนะคะไอ้เคยแตกแล้วก็กวนกวนก็แรงก็แรงก็แรงอืมถึงไงมันเรื่องช่วยหอมเถอะอืมแกงเคยใส่ก็ใส่ปลาเข้าไปเดี๋ยวก็ใส่ ขิงเข้าไปกันนะเธอนะบอกฉันไม่ป้าอยากไข่ไม่ป้าไข่อะไรทั้งสิ้นก็เลยว่าใส่ขิงเข้าไปอืมเสร็จแล้วก็ถือแกงเหลืองแบบบานๆเธอใส่น้ำก็ไปฮีดปกติมันข้นเธอคนแรงฉันไม่จบแล้วก็ใส่มะเขือฟักเจ้าเข้าไปนะคะหั่นเป็นตามนี้เธอแล้วก็แล้วแต่นะว่าถึงลูกก็มันว่าคำใหญ่แรงนะแม่เออ ก็เลยใส่หมา ก็เลยทำเป็นเซ่เซ่ทีนะคะเซ่อัน ผ้าในอันแบนเดียวกันแล้วก็ใส่พริกเข้าไปนะคะโอ้โลกมันเสียงดังจังอู้โลกมันเสียงดังจังอู้แม่มันพากอยู่จึงก็ ใส่แมงหลักเข้าไปใบแมงหลักถือร้อยหุ้มเธอรู้ไหมอ่ะแมงหลักฉันก็ไม่รู้เหมือนกันคิดเมนูว่า จะทำได้ดีนี่แหละแกงเหลืองใส่ใบแมงหลักใส่ใบ มะกรูดเข้าไปเถอะ บวชนี้ฉันก็เลยอยากกินข้าวเธออืมแบตกำลังจะเม็ดอีกแล้วเธอ เสียบอีกจีเออก็ใส่ พริกหยวกเข้าไปเถอะอืมใส่พริกหยวกเข้าไปเรียบร้อยแล้วอืมแกงสุกเรียบร้อยแล้วเธอมากินข้าวด้วยกันนะคะมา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 กินข้าวด้วยกันชีวิตมีสิทธิ์เลือกที่จะเป็นได้ค่ะอย่าลืมติดตามด้วยนะคะ ชีวิตมีสิทธิ์เลือกจะเป็นได้ค่ะแกงเหลืองค่ะเธอแกงเหลืองแบบบานๆนะคะแต่หอมช่วยเธอใส่เกลือก็ไปอีกนึงเอาใส่เกลือเข้าไปใส่ผงชูรสเข้าไปช่วยมันนัวนะจ๊ะเธอจ๋าเออแล้วใส่น้ำตาลทรายก็ไปอีกนึงอย่าใส่หมากแรงนะคะเดี๋ยวนะจ๊ะเธอจ๋าใส่ให้พอดีใส่แล้วก็ใส่ส้มแขกเข้าไปเถอะปล่อยมันออกเปรี้ยวๆสักนิดอย่าใส่หมากนะเดี๋ยวมันเปรี้ยวจี๊ดไปแล้วนะอืมแล้วก็ให้ตั้ง
ก็หวานน้ำน้ำ อ่า
ให้น้ำมันปลุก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 กะทิมันปลุกนี้สุกแล้วเธอหยอกไม้แล้วเธอดูน่ากินเด้อมากินข้าวน่ากินมากวิธีนี้ถ้าเธอหาอะไรไม่ได้ก็ทำตามแต่เธอนั่นนั่นนะแต่ว่ามันน่ากินนะเธอต้ม ต้ม อ่า กะทิเหลืองปลาทูค่ะมากินด้วยกันค่ะบ๊ายบาย